ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ของผู้ที่ผ่านมาพบมาเจอคลิปนี้ ขอให้ช่วยบอกทีนะคะว่าสถานการณ์ความรักของคนทั้งคู่ตอนนี้เป็นอย่างไร ใบแรกค่ะ ว้าว ได้รับชัยชนะ หวงแหน อืม เป็นพลังงานของคนที่ จะได้ลงทุนร่วมกันนะคะ แล้วการลงทุนร่วมกันครั้งนี้ ก็จะทำก็จะนำมาสู่ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ นะคะ ถือว่าถ้าใครที่คิดจะลงทุน กับคู่รักสามารถทำได้เลยนะคะ สำเร็จปังๆแน่นอน